ฮือฮา พบเกาะปริศนาเคลื่อนที่ได้ คาดเป็นฐานลับมนุษย์ต่างดาว เหล่านักสำรวจฉงน เมื่อค้นพบ The Eye เกาะประหลาดในอาร์เจนตินา รูปทรงวงกลม เหลือเชื่อหากเป็นฝีมือธรรมชาติ แถมหมุนเคลื่อนที่ได้เองอย่างน่าประหลาด ขณะนักล่า UFO ชี้ สิ่งนี้อาจเป็นฐานลับเอเลี่ยน โลกเราใบนี้ยังมีสิ่งลึกลับมากมายรอให้เราค้นพบ แต่เมื่อค้นพบแล้ว มนุษย์จะหาคำตอบได้หรือไม่ว่า คืออะไรและเกิดอะไรขึ้นอย่างไรกัน ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทีมนักสำรวจของ Neil Spinlerm ผู้ผลิตและผู้กำกับภาพยนตร์ของอาร์เจนตินา กำลังพยายามไขปริศนา หลังเขาได้พบเกาะเล็กๆ อันแปลกประหลาด ที่เขาตั้งชื่อให้ว่า The Eye หรือดวงตา โดยบังเอิญขณะสำรวจหา setting การถ่ายทำหนังเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา และปริศนาอันน่าฉงนของมันก็ทำให้เขาแทบลืมจุดประสงค์หลักของตัวเองไปในทันที โดยจากปากคำบอกเล่าของชาวบ้าน ยังทำให้เขาได้ทราบว่า แถบพื้นที่ที่เรียกว่านี้มีเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นมากมาย แต่ยังไม่เคยมีใครได้เข้าไปสำรวจอย่างจริงจังเลย เว็บไซต์ Mirror เปิดเผยเรื่องราวเกาะประหลาดเซอร์จิโอไว้ในรายงานเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม ปี 2559 เกาะที่โค้งกลมสมบูรณ์ตั้งอยู่บนสามเหลี่ยมพารานา ระหว่างเมืองแคมปานาและซาราเต้ของนครบัวโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา เป็นเกาะกลมๆเล็กๆ อยู่ในบึงรูปทรงกลมดิก พอๆกับเส้นผ่าศูนย์กลางของมันเพียง 118 เมตรเท่านั้นเอง ความกลมดิกของทั้งเกาะและบึง ช่าง perfect เสียจนไม่อยากจะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นมาได้เองตามธรรมชาติ พื้นที่ที่ตั้งจริงๆของ The Eye จากการเดินเท้าถึง 8 ชั่วโมง ฝ่าฟันป่าเข้าไปก็จะได้พบกับบึงและเกาะรูปกลมเป็นดวงตานั้นสมใจ และได้พบว่าในน้ำบึงที่ล้อมรอบด้วยเกาะ The Eye นั้น ทั้งใสและเย็นอย่างน่าเหลือเชื่อ ไม่เหมือนสภาพแวดล้อมโดยรอบ หนำซ้ำดินในบึงก็แข็ง ช่างตรงกันข้ามกับสภาพแอ่งหนองรอบบึง ส่วนเกาะที่อยู่ตรงกลาง มันก็ลอยอยู่บนอะไรสักอย่างที่พวกเขาไม่อาจหาคำตอบได้เหมือนกัน